สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ช่องพลังจิตวิญญาณ ในวันนี้ผมอยากชวนทุกท่านมานั่งพักใจ แล้วตั้งคำถามกับตัวเองสักเล็กน้อย เราเคยล้มเหลวในชีวิตหรือไม่ เราเคยรู้สึกสิ้นหวัง ท้อแท้ จนไม่อยากก้าวต่อไปบ้างหรือเปล่า เชื่อว่าหลายคนคงเคยผ่านช่วงเวลาเช่นนั้นมาแล้ว บางคนล้มเหลวในความรัก บางคนล้มเหลวในธุรกิจ บางคนล้มเหลวในเรื่องการงานหรือการเรียน และบางครั้ง ความล้มเหลวนั้นก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงตรงหน้า แต่ผมอยากถามกลับกับทุกท่านว่า ความล้มเหลวจริง ๆ แล้ว มันคือจุดจบจริงหรือ หรือแท้จริงแล้ว มันอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของบทเรียนใหม่ ที่จักรวาลกำลังมอบให้เรา ลองมองรอบๆตัวเรา มีใครบ้างที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกที่ลงมือทำ แทบไม่มีเลยใช่ไหมครับ เพราะคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ก็ล้วนเคยสะดุด เคยล้ม เคยผิดพลาดมาแล้วทั้งสิ้น แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยล้มเหลว แต่เป็นเพราะทุกครั้งที่ล้ม เขาเลือกที่จะลุกขึ้นใหม่ และในวันนี้ผมอยากชวนทุกท่านมาร่วมกันเรียนรู้ว่าความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือครูผู้ยิ่งใหญ่ ที่จะสอนให้เราเติบโตขึ้น แข็งแรงขึ้น และพร้อมที่จะก้าวสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้น ขอให้ท่านผู้ฟังทุกคนจับมือเดินไปพร้อมๆกัน แล้วเราจะค่อยๆคลี่คลายทุกมุมมอง เพื่อเห็นว่าแท้จริงแล้ว ความล้มเหลวที่เรากลัวนั้น อาจไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือของขวัญที่ซ่อนอยู่ภายในเส้นทางชีวิต
เมื่อเราพูดถึงคำว่าความล้มเหลว หลายคนมักจะรู้สึกกลัว รู้สึกเจ็บปวด และพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้มันเกิดขึ้นในชีวิต แต่หากเราลองตั้งสติ แล้วมองความล้มเหลวอย่างจริงใจ เราจะพบว่ามันคือส่วนหนึ่งของการเดินทางสู่ความสำเร็จอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ความล้มเหลว ไม่ใช่ตราบาป ไม่ใช่สิ่งที่ต้องอับอาย แต่คือครูที่เข้มงวดที่สุด ที่คอยบอกเราว่า เส้นทางเดิมนั้นยังไม่ใช่คำตอบ และทุกครั้งที่เราล้มเหลว มันกำลังชี้ทางให้เราเห็นว่า เราควรเปลี่ยน ปรับ หรือเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม ลองนึกถึงเด็กน้อยที่กำลังหัดเดิน เขาจะล้มกี่ครั้ง 10 ครั้ง 100 ครั้ง แต่เด็กคนนั้นไม่เคยคิดว่าการล้มครั้งแรกคือความพ่ายแพ้ถาวร กลับกัน เขาจะค่อยๆพยุงตัว ลุกขึ้นใหม่ และก้าวต่อไป จนในที่สุด การเดินก็กลายเป็นสิ่งธรรมชาติในชีวิตประจำวัน นี่แหละครับ บทเรียนที่ชัดเจนที่สุดว่า ความล้มเหลวเป็นเพียงขั้นตอนของการเรียนรู้ ในประวัติศาสตร์ เราเห็นตัวอย่างมากมาย โทมัส เอดิสัน เคยล้มเหลวนับพันครั้ง กว่าจะคิดค้นหลอดไฟได้สำเร็จ วอลต์ ดิสนีย์เคยถูกปฏิเสธว่าไร้จินตนาการ แต่สุดท้ายก็สร้างอาณาจักรการ์ตูนที่ครองใจคนทั่วโลก หรือแม้แต่นักวิทยาศาสตร์ นักปรัชญา นักคิดทั้งหลาย ต่างก็ล้วนมีร่องรอยของความล้มเหลวที่เป็นเหมือนเชื้อเพลิงในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ คำถามคือ และทำไมเราถึงกลัวความล้มเหลว บางทีเพราะเราถูกสอนให้เชื่อว่าความล้มเหลวคือการเสียหน้า เพราะเรากลัวสายตาคนอื่น กลัวเสียงวิจารณ์ แต่แท้จริงแล้ว เสียงวิจารณ์เหล่านั้นไม่สามารถกำหนดคุณค่าในตัวเราได้เลย มีเพียงเราเท่านั้นที่จะเลือกได้ว่าจะหยุดนิ่งเพราะล้มเหลว หรือจะใช้มันเป็นแรงผลักให้เดินต่อ เมื่อเรามองความล้มเหลวใหม่ เราจะเริ่มเห็นว่ามันคือการสะท้อนว่าเรากำลังพยายาม คนที่ไม่เคยล้มเหลวเลย คือคนที่ไม่เคยลองทำอะไรใหม่ๆเลยเช่นกัน ดังนั้นทุกบาดแผล ทุกร่องรอยความพ่ายแพ้ ก็คือหลักฐานว่าเราได้กล้าที่จะก้าวออกไป สิ่งสำคัญคือการปรับมุมมอง จากที่เคยมองว่าความล้มเหลวคือจุดจบ ให้กลายเป็นมองว่ามันคือจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ครั้งใหม่ เหมือนต้นไม้ที่ถูกตัดกิ่ง มันอาจดูเหมือนจบสิ้น แต่ในความจริงมันกำลังสะสมพลังเพื่อแตกกิ่งใบที่แข็งแรงกว่าเดิม ผมอยากให้ทุกท่านลองถามตัวเองตอนนี้ ความล้มเหลวครั้งล่าสุดที่เราเจอ มันสอนอะไรกับเราบ้าง บางทีมันอาจสอนให้เรารู้จักอดทนมากขึ้น บางทีมันอาจทำให้เราเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ ที่เราเคยละเลย และบางทีมันอาจเป็นสัญญาณที่จักรวาลส่งมา เพื่อบอกว่าเรายังไม่พร้อมสำหรับเส้นทางเก่า แต่กำลังถูกผลักไปสู่เส้นทางใหม่ที่ดีกว่า ถ้าเรามองด้วยใจที่เปิดกว้าง เราจะพบว่าความล้มเหลวไม่เคยพรากอนาคตของเราไปเลย มันเพียงแต่ปรับเส้นทางเพื่อพาเราไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงเท่านั้นเอง ดังนั้น ตั้งแต่วินาทีนี้ไป ขอให้ทุกครั้งที่คุณเจอความล้มเหลว อย่าเพิ่งตีความว่ามันคือจุดสิ้นสุด แต่ให้ถามตัวเองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้บ้าง แล้วใช้คำตอบนั้นเป็นเสมือนเข็มทิศที่จะนำคุณไปสู่ความสำเร็จในวันข้างหน้า เพราะความล้มเหลว คือครูผู้เข้มงวด แต่ก็เป็นเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ที่จะอยู่กับเราเสมอ เพื่อให้เราก้าวต่อไปอย่างแข็งแรงกว่าเดิม
เมื่อเราเริ่มทำความเข้าใจกับความล้มเหลวแล้ว ขั้นตอนต่อไป คือการดึงเอาข้อคิดจากมันออกมาให้ได้ เพราะทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเจ็บปวดเพียงใด มันย่อมมีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอ ข้อคิดแรกที่ความล้มเหลวมอบให้เรา ก็คือการรู้จักความจริงของชีวิต ชีวิตไม่เคยเป็นเส้นทางราบเรียบอย่างที่เราคาดหวัง บางครั้งสิ่งที่เราวางแผนไว้อย่างดี ก็อาจไม่เป็นไปตามที่คิด ความล้มเหลวจึงเป็นเหมือนครูที่เตือนเราให้ยอมรับว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนไม่แน่นอน และเมื่อเรายอมรับความไม่แน่นอนได้ ใจเราก็จะอ่อนโยนขึ้น แข็งแรงขึ้น และพร้อมที่จะก้าวต่อไป ข้อคิดต่อมาคือการเรียนรู้ที่จะถ่อมตัว ความสำเร็จทำให้เราภูมิใจ แต่บางครั้งมันก็ทำให้เราลืมตัว ในทางตรงข้าม ความล้มเหลวทำให้เราก้มหน้าลงมองพื้น และตระหนักว่าเรายังมีอะไรให้เรียนรู้อีกมาก มันสอนให้เราเห็นคุณค่าของการฟังผู้อื่น การเปิดใจรับคำแนะนำ และไม่ยึดติดกับความถูกต้องของตัวเองเพียงฝ่ายเดียว อีกข้อคิดหนึ่งที่สำคัญมากคือ ความล้มเหลวทำให้เห็นคุณค่าของความพยายาม ถ้าเราได้ทุกอย่างมาง่ายดาย เราจะไม่มีวันรู้สึกถึงรสชาติที่แท้จริงของความสำเร็จ แต่เมื่อเราผ่านความล้มเหลว ผ่านการล้มแล้วลุกซ้ำๆ วันที่เราสำเร็จจริงๆ น้ำตาแห่งความสุขที่หลั่งออกมา มันจะเต็มไปด้วยความหมายและพลังที่ยิ่งใหญ่ ความล้มเหลวยังสอนให้เราเข้าใจว่า เส้นทางชีวิตไม่ได้มีเพียงทางเดียว บางทีเรามุ่งมั่นกับทางหนึ่งอย่างหนัก แต่กลับไปเจอทางตัน ความล้มเหลวในตอนนั้น อาจเป็นเพียงการเบนทางให้เราเดินไปในเส้นทางใหม่ที่เหมาะสมกว่า หากเราเปิดใจ เราจะเห็นว่ามีโอกาสอีกมากมายรอเราอยู่ นอกจากนี้ ความล้มเหลวยังช่วยเปิดเผยว่า ใครคือเพื่อนแท้
ในวันที่เราสำเร็จ คนมากมายพร้อมจะเข้ามาชื่นชม แต่ในวันที่เราล้มเหลว เราจะเห็นชัดเจนว่า ใครที่ยังคงยืนอยู่ข้างเรา และการได้รู้จักเพื่อนแท้ในยามลำบาก มันคือของขวัญล้ำค่าที่สุด ข้อคิดอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือ ความล้มเหลวทำให้เราเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น เมื่อเราเคยผ่านความเจ็บปวด ความท้อแท้ เราจะมีหัวใจที่อ่อนโยนต่อคนรอบตัว เราจะเข้าใจมากขึ้นว่า แต่ละคนต่างมีเส้นทางที่ยากลำบากเป็นของตัวเอง ความล้มเหลวจึงสร้างความเมตตา และทำให้เราพร้อมยื่นมือช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความจริงใจ ท้ายที่สุด ความล้มเหลวสอนให้เรารู้จักคุณค่าของเวลาและความพยายาม มันบอกเราว่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน ทุกสิ่งต้องใช้เวลา ต้องใช้ความเพียร ต้องใช้ความอดทน และทุกครั้งที่เราล้มเหลว มันคือการฝึกให้เรามีความแข็งแกร่งในใจมากยิ่งขึ้น ดังนั้น หากเรามองลึกลงไป เราจะเห็นว่า ความล้มเหลวไม่ได้พรากสิ่งสำคัญไปจากเราเลย ตรงกันข้าม มันได้มอบขุมทรัพย์แห่งข้อคิด ที่จะทำให้เราก้าวต่อไปบนเส้นทางชีวิต อย่างมีสติและมั่นคงมากกว่าเดิม
เมื่อเราเริ่มทำความเข้าใจกับความล้มเหลวแล้ว ขั้นตอนต่อไป คือการดึงเอาข้อคิดจากมันออกมาให้ได้ เพราะทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเจ็บปวดเพียงใด มันย่อมมีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอ ข้อคิดแรกที่ความล้มเหลวมอบให้เรา ก็คือการรู้จักความจริงของชีวิต ชีวิตไม่เคยเป็นเส้นทางราบเรียบอย่างที่เราคาดหวัง บางครั้งสิ่งที่เราวางแผนไว้อย่างดี ก็อาจไม่เป็นไปตามที่คิด ความล้มเหลวจึงเป็นเหมือนครูที่เตือนเราให้ยอมรับว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนไม่แน่นอน และเมื่อเรายอมรับความไม่แน่นอนได้ ใจเราก็จะอ่อนโยนขึ้น แข็งแรงขึ้น และพร้อมที่จะก้าวต่อไป ข้อคิดต่อมาคือการเรียนรู้ที่จะถ่อมตัว ความสำเร็จทำให้เราภูมิใจ แต่บางครั้งมันก็ทำให้เราลืมตัว ในทางตรงข้าม ความล้มเหลวทำให้เราก้มหน้าลงมองพื้น และตระหนักว่าเรายังมีอะไรให้เรียนรู้อีกมาก มันสอนให้เราเห็นคุณค่าของการฟังผู้อื่น การเปิดใจรับคำแนะนำ และไม่ยึดติดกับความถูกต้องของตัวเองเพียงฝ่ายเดียว อีกข้อคิดหนึ่งที่สำคัญมากคือ ความล้มเหลวทำให้เห็นคุณค่าของความพยายาม
ถ้าเราได้ทุกอย่างมาง่ายดาย เราจะไม่มีวันรู้สึกถึงรสชาติที่แท้จริงของความสำเร็จ แต่เมื่อเราผ่านความล้มเหลว ผ่านการล้มแล้วลุกซ้ำๆ วันที่เราสำเร็จจริงๆ น้ำตาแห่งความสุขที่หลั่งออกมา มันจะเต็มไปด้วยความหมายและพลังที่ยิ่งใหญ่ ความล้มเหลวยังสอนให้เราเข้าใจว่า เส้นทางชีวิตไม่ได้มีเพียงทางเดียว บางทีเรามุ่งมั่นกับทางหนึ่งอย่างหนัก แต่กลับไปเจอทางตัน ความล้มเหลวในตอนนั้น อาจเป็นเพียงการเบนทางให้เราเดินไปในเส้นทางใหม่ที่เหมาะสมกว่า หากเราเปิดใจ เราจะเห็นว่ามีโอกาสอีกมากมายรอเราอยู่ นอกจากนี้ ความล้มเหลวยังช่วยเปิดเผยว่า ใครคือเพื่อนแท้ ในวันที่เราสำเร็จ คนมากมายพร้อมจะเข้ามาชื่นชม แต่ในวันที่เราล้มเหลว เราจะเห็นชัดเจนว่า ใครที่ยังคงยืนอยู่ข้างเรา และการได้รู้จักเพื่อนแท้ในยามลำบาก มันคือของขวัญล้ำค่าที่สุด ข้อคิดอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือ ความล้มเหลวทำให้เราเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น เมื่อเราเคยผ่านความเจ็บปวด ความท้อแท้ เราจะมีหัวใจที่อ่อนโยนต่อคนรอบตัว เราจะเข้าใจมากขึ้นว่า แต่ละคนต่างมีเส้นทางที่ยากลำบากเป็นของตัวเอง ความล้มเหลวจึงสร้างความเมตตาและทำให้เราพร้อมยื่นมือช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความจริงใจ ท้ายที่สุด ความล้มเหลวสอนให้เรารู้จักคุณค่าของเวลาและความพยายาม มันบอกเราว่า ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน ทุกสิ่งต้องใช้เวลา ต้องใช้ความเพียร ต้องใช้ความอดทน และทุกครั้งที่เราล้มเหลว มันคือการฝึกให้เรามีความแข็งแกร่งในใจมากยิ่งขึ้น ดังนั้น หากเรามองลึกลงไป เราจะเห็นว่า ความล้มเหลวไม่ได้พรากสิ่งสำคัญไปจากเราเลย ตรงกันข้าม มันได้มอบขุมทรัพย์แห่งข้อคิด ที่จะทำให้เราก้าวต่อไปบนเส้นทางชีวิต อย่างมีสติและมั่นคงมากกว่าเดิม
บางครั้งสิ่งที่ทำให้เรามีกำลังใจมากที่สุด ไม่ใช่เพียงคำพูดสวยหรู หรือทฤษฎีที่ลึกซึ้ง แต่เป็นเรื่องราวของคนที่เคยล้มเหลวจริง ๆ และยังลุกขึ้นใหม่ได้ ลองนึกถึงโทมัส เอดิสัน นักประดิษฐ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ถูกบันทึกว่าล้มเหลวนับพันครั้งก่อนจะสร้างหลอดไฟได้สำเร็จ เขาไม่ได้มองว่าการทดลองที่ไม่สำเร็จคือล้มเหลว แต่เขากล่าวไว้ว่า ฉันไม่ได้ล้มเหลว ฉันเพียงค้นพบวิธีที่ยังใช้ไม่ได้อีกหนึ่งวิธี นี่คือตัวอย่างที่สอนเราว่า ความล้มเหลวแต่ละครั้ง คือบันไดที่พาเราใกล้ความสำเร็จมากขึ้น วอลต์ ดิสนีย์ ผู้ก่อตั้งจักรวาลแห่งการ์ตูนและความฝัน เคยถูกบอกว่าไม่มีความคิดสร้างสรรค์พอ เขาถูกปฏิเสธ ถูกหัวเราะเยาะ แต่เขาไม่ยอมแพ้ เขาใช้คำพูดเหล่านั้นเป็นเชื้อเพลิง จนสร้างโลกแห่งดิสนีย์ที่ยังคงเปล่งประกายจนถึงทุกวันนี้ หากวันนั้นเขายอมแพ้เพราะคำวิจารณ์ เราอาจไม่มีมิกกี้เมาส์หรือสวนสนุกที่เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนนับล้าน อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนรู้จักดีคือ J.K. Rowling ผู้เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ เธอเคยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่แทบไม่มีเงินพอเลี้ยงลูก ต้นฉบับนิยายเล่มแรกของเธอถูกสำนักพิมพ์ปฏิเสธมากกว่า 10 ครั้ง แต่เธอยังคงเชื่อในเรื่องราวที่ตัวเองสร้างขึ้น สุดท้ายแฮร์รี่พอตเตอร์กลายเป็นวรรณกรรมที่ครองใจคนทั้งโลก และทำให้เธอกลายเป็นหนึ่งในนักเขียนที่ประสบความสำเร็จที่สุดตลอดกาล เรื่องราวเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงของคนดังระดับโลกเท่านั้น ถ้าเราหันมามองรอบตัว เราจะเห็นคนธรรมดามากมายที่เคยล้มเหลว แต่ยังคงยืนหยัดได้ ชายคนหนึ่งอาจจะเคยล้มเหลวจากธุรกิจแรกที่ลงทุนไปจนหมดตัว แต่เขาเลือกที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดแทนที่จะจมอยู่กับความเสียใจ ในที่สุดเขาสามารถสร้างธุรกิจใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิมได้ และเมื่อมองย้อนกลับไป เขากลับรู้สึกขอบคุณความล้มเหลวครั้งแรกนั้น เพราะมันคือบทเรียนที่มีค่าที่สุดในชีวิต หญิงสาวคนหนึ่งอาจจะเคยผิดหวังในความรักจนแทบหมดศรัทธา แต่เธอใช้เวลานั้นกลับมาเรียนรู้ตัวเอง พัฒนาความสามารถ และค้นพบคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เธอก็ได้พบคู่ชีวิตที่เข้าใจและพร้อมเดินไปด้วยกัน เธอกล่าวไว้ว่า ถ้าไม่ได้ล้มเหลวในรักครั้งนั้น ฉันคงไม่ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนให้เราเห็นว่า ความล้มเหลวไม่เลือกใคร ไม่ว่าเราจะเป็นใคร มันย่อมเกิดขึ้นได้ แต่สิ่งที่สำคัญคือเราเลือกที่จะตอบสนองต่อมันอย่างไร คนที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้ม แต่คือคนที่ล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ได้เสมอ และทุกครั้งที่พวกเขาลุกขึ้นใหม่ พวกเขาจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น มีคุณค่ามากขึ้น ดังนั้นหากวันนี้คุณกำลังเผชิญความล้มเหลว ขอให้คุณมองไปที่เรื่องราวเหล่านี้ เพราะพวกเขาเคยอยู่ในจุดที่มืดมนที่สุดเช่นเดียวกับคุณ แต่พวกเขาเลือกที่จะไม่หยุดเดิน และในที่สุด พวกเขาก็พบแสงสว่างที่ปลายทาง และคุณเองก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน
เมื่อเราผ่านช่วงเวลาแห่งความล้มเหลว เมื่อเราได้ข้อคิด ได้แรงบันดาลใจ และเรียนรู้วิธีเปลี่ยนมันเป็นพลังแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดที่เหลืออยู่ ก็คือการเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง สิ่งแรกที่เราต้องทำคือการวางเป้าหมายใหม่ เป้าหมายที่เคยทำไม่สำเร็จ อาจไม่ได้หายไปไหน แต่เราสามารถปรับให้มันชัดเจนขึ้น แบ่งย่อยให้เล็กลง เพื่อให้ก้าวไปถึงได้ง่ายขึ้นทีละขั้น การเดินทางหมื่นลี้ย่อมเริ่มจากก้าวแรกเสมอ เมื่อเรามีเป้าหมายใหม่แล้ว สิ่งที่ต้องตามมาคือ ความสม่ำเสมอ หลายครั้งที่เราล้มเหลว เพราะเราหยุดกลางทาง แต่ถ้าเรายังคงก้าวไป แม้จะช้า แม้จะเล็ก แต่ก็ยังเป็นการเดินหน้า ความสม่ำเสมอนี้เองที่จะสร้างพลังสะสม จนกลายเป็นความสำเร็จในที่สุด อีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยให้การเดินหน้ามั่นคง คือการฝึกใจให้เข้มแข็ง ความท้อแท้จะมาเยือนเราเป็นระยะระยะ แต่ถ้าเราฝึกสมาธิ ฝึกสติ รู้จักควบคุมความคิดและอารมณ์ เราจะไม่หวั่นไหวง่ายๆ ต่ออุปสรรคเล็กน้อยที่ผ่านเข้ามา จิตใจที่มั่นคง จะทำให้เราก้าวต่อไปได้ แม้ในวันที่ทุกอย่างดูมืดมน การเดินหน้าต่ออย่างมั่นคง ยังหมายถึงการเรียนรู้ตลอดเวลา อย่ากลัวที่จะปรับปรุง อย่ากลัวที่จะถาม อย่ากลัวที่จะเรียนจากคนอื่น ทุกความรู้ใหม่ ทุกประสบการณ์ใหม่ จะเป็นเหมือนเสบียงที่ช่วยให้เรามีแรงก้าวต่อไป และอย่าลืมว่า เราไม่จำเป็นต้องเดินลำพัง การมีเพื่อนร่วมทาง มีคนที่ให้กำลังใจ หรือแม้แต่มีแบบอย่างที่เรายึดถือ จะช่วยทำให้เส้นทางของเรามีแสงสว่างมากขึ้น ในวันที่เราท้อ เสียงเล็กๆที่บอกเราว่า สู้ต่อไปนะ อาจเป็นแรงผลักที่ทำให้เรายังยืนอยู่ได้ ท้ายที่สุด การเดินหน้าต่ออย่างมั่นคง ไม่ได้หมายถึงการวิ่งเร็วที่สุด แต่คือการไม่หยุดก้าวแม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด และเมื่อเราหันกลับไปมอง เราจะพบว่า ระยะทางที่เราเดินมานั้น ไกลกว่าที่เราคิดเสมอ จงเชื่อมั่นว่าทุกก้าวที่คุณกำลังเดินไป ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว มันกำลังพาคุณใกล้ความสำเร็จมากขึ้นทุกวัน และในวันนั้น คุณจะขอบคุณตัวเองที่ไม่เคยหยุดเดิน ตลอดเวลาที่ผ่านมา เราได้เดินทางร่วมกันจากความหมายของความล้มเหลว ผ่านข้อคิดที่มันมอบให้เรา ได้เรียนรู้วิธีเปลี่ยนมันเป็นพลัง และยังได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องราวจริง จนในที่สุดเรามาถึงช่วงสุดท้ายของการเดินทางครั้งนี้ สิ่งที่อยากฝากไว้คือ ความล้มเหลวไม่ใช่ศัตรู มันไม่ใช่ตราบาปที่ติดตัวเราไปตลอดชีวิต แต่แท้จริงแล้ว มันคือครูผู้ซื่อสัตย์ที่สุด ที่จะคอยสอนให้เรารู้จักความจริงของชีวิต ทุกครั้งที่เราล้ม มันอาจทำให้เราเจ็บปวด แต่มันก็ทำให้เราตื่นรู้ว่า เรายังมีบางสิ่งที่ต้องพัฒนา มันทำให้เราอ่อนน้อมถ่อมตน และทำให้เราเห็นคุณค่าของความพยายาม อย่ากลัวความล้มเหลว เพราะการกลัวที่จะล้ม ก็คือการกลัวที่จะเติบโต หากเรายอมแพ้เพราะกลัว เราจะไม่มีวันได้รู้เลยว่า แท้จริงแล้วเราทำได้ไกลแค่ไหน จงจำไว้นะครับ คนที่ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว แต่คือคนที่ล้มแล้ว ยังเลือกที่จะลุกขึ้นใหม่ และทุกครั้งที่ลุกขึ้นใหม่ เราจะเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าเดิมเสมอ ดังนั้น ไม่ว่าตอนนี้คุณอยู่ตรงไหนของเส้นทางชีวิต หากคุณกำลังเผชิญความล้มเหลว ขอให้คุณยิ้มให้กับมัน แล้วถามตัวเองว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรจากมัน เพราะเมื่อคุณกล้าที่จะเรียนรู้ เมื่อคุณกล้าที่จะก้าวต่อไป ความล้มเหลวครั้งนี้จะเป็นเพียงเรื่องเล่าหนึ่งที่ทำให้คุณภูมิใจในอนาคต และในวันที่คุณไปถึงเป้าหมาย คุณจะหันกลับมายิ้ม พร้อมพูดกับตัวเองว่า ดีแล้วที่วันนั้นฉันไม่ยอมแพ้ ขอให้ทุกท่านจงจำเอาไว้เสมอ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นใหม่ ที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จที่งดงามกว่าเดิม ด้วยความรักและปรารถนาดีจากช่องพลังจิตวิญญาณ